อันนี้เป็นหญ้าหวายนะครับ หญ้าหวายที่ว่าตายยากๆนะครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย มันเป็นปล้องแบบนี้นะครับ แล้วถ้าปล้องตรงไหนที่มันล้มไปถูกดินหรือว่าโดนโดนดินฝังไว้สักหน่อยเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะงอก เขาสามารถดูดซึมความชื้นแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือจุดที่ ที่เขาพ้น พ้นดินขึ้นมาครับ โดนไถขึ้นมาตากเนี่ย เขาจะเหี่ยว เหี่ยวเหมือนหวายเลย แต่ว่าตรงไหนที่ มันอยู่ใต้ดินนะครับ เขาจะแทงรากขึ้นมาใหม่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วตรงนี้นี่ยังยังสดอยู่นะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนไถพลิกขึ้นมา โดนตากไว้ แบบนี้มันก็จะเหี่ยวไปเลย เพราะฉะนั้น มันเลยฆ่ายากมากๆเลยครับ ทั้งบางจุดมันจะมีหัวด้วยนะครับ คล้ายๆหัวมันขนาดเล็กนะครับ เนี่ยครับเขาจะมี การสะสม อาหารไว้เนี่ย มีลักษณะคล้ายๆหัว เหมือนหัวคล้ายๆหัวขิงหัวข่าอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ยังเล็กนะ บางจุดนี่ใหญ่เลย นี่แบบนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ มันเลยตายยากนะครับ วิธีกำจัดเขาก็คือ ต้องเอาขึ้นมาตาก ให้พ้นดินนะครับ แล้วก็เผาได้ก็ยิ่งดีครับเนี่ย นี้ก็ขึ้นป่าปลายครับ